เฮ้หนูเข้ามานี่เซ
ครับผม
จะพาไปดูของเด็ก
อะไรเหรอครับ
ยาย
เอาว่าไงเล่าหลาน้
โอ ขอข้ามไปหน่อย
ข้ามมาเลยข้ามมาเลยรถไม่มีเฮ้ยรถมีต้องข้ามดิ
โอเค เฮ้ย
<laughs> ต้องรอรถมาก่อน
เออ
เออ
วันนี้มาแต่งตัวสวยๆเลยโอ้โห
โอ้โหมันเจอที่ที่สวยก็ต้องแต่งตัวที่สวยอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวยายก่อนอื่นเลยเขาถามกันมาเยอะว่ายายคนที่ไหนมีหลายคอมเมนต์เหลือเกิน
เอายาย ยายก็คนทุกที่นะเฮ้ย
อ้าววันนี้มาสุพรรณเป็นคนสุพรรณเหรอ
สุพรรณ
แล้วเมื่อวานไปการล่ะ
ก็คนการ
ว่าสั้นนะ
เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้จะไปลพบุรีก็เป็นคนลพบุรีอีก
ยาย ตอบอย่างนี้ระวังตัวด้วยนะยายเป็นห่วงมากเลย
เขาก็เอาตังค์มาให้เหรอ
เออเขาจะเป็นห่วงญาติเอ่อฝั่งพ่อเราเป็นพิเศษ
เหรอ
ใช่เวลาตะโกนถามก็
เออ เราจะตายไง
<laughs> ประมาณนั้นเนาะ
เออ
วันนี้พามาดูที่ที่สุพรรณบุรีอะเมื่อกี้นี้บอกอะ
อ่า
เออยังไง
อันนี้อยู่ที่ อำเภอ สระกระโจเอ้ยอำเภอดอนเจดีย์ตำบลสระกระโจม มึงพากูวนซะวนซะ
จังหวัดสุพรรณบุรี
เออ
ยายพาไปดูหน่อยยายติดป้ายไว้ใช่ไหมล่ะ
เนี่ย กูจะเอาป้ายมาติดทีมันก็เรียกกูถ้า
นี่อันนี้คือเป็นทริคหรือเคล็ดลับของยายเลยวิธีการติดป้ายที่น่าสนใจ
กู ติดอย่างนี้นะแล้วใครผ่านไปผ่านมาก็จะไม่เห็น
เอ้ยเขาก็จะแบบเอ้ยเราต้องก้มดูไงมันแบบติดติดติดแนวเดิมคือโลกไม่จำไงยาย
สุด เรามาจำมันก็เอ้ยธรรมดาอันนี้เฮ้ย
ก็เนี่ยแบบป้ายป้ายแบบนี้เราก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมองกันป่ะล่ะแต่ถ้าติดแบบนี้เออเอ้ยแบบ
อ่าเฮ้ยอะไรวะเออ
เออไม่มองเหมือนเดิม
เดินมองสิบอกเอ้ยอะไรวะมันป้ายอะไรวะอย่างเงี้ย
เอามาโชว์หน่อยยาย
นี่ไงเล่า
โอ้โหของดีราคาถูกเลยแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าสตางค์ครับผม
เฮ้ย จุดเก้าเก้านะเก็บไว้หยอดกระปุกออมสินเถอะ
เอาแน่
เออ
โอ้เห็นว่าติดถนนสามด้านด้วยนี่
เอาทะเลขสวยแกมึง ถนนสามด้านนะที
อ่าฮะที่สวยราคาถูกของสุพรรณมาแล้วงวดที่แล้วไปขายสิบกว่าไร่ก็เรียบร้อยแล้ว
เออ เรียบร้อย
เนาะแปลงนี้ก็จัดไปอีกแปลงหนึ่ง
เอากูวางไว้นี่นะ
เอาอย่าเพิ่งนี่อย่าเพิ่งยาย
เอาอะไร
มันกี่ไร่ยาย
อย่างไงยี่สิบห้าไร่สองงานห้าสิบเก้าอ่ะ
ยี่สิบห้าไร่สองงานห้าสิบเก้าตารางวานะเอออำเภอดอนจังหวัดสุพรรณบุรีไร่ละแสนเก้ามาเดี๋ยวเขาจะหาว่าแปลงใหญ่แล้วไม่น่าสนใจ
เอานี่
ดึงความน่าสนใจมันออกมายาย
ดึงใครวะ
ถนนสามด้านนะที่เห็นน่ะ
นี่ไงเล่าถนนเนี่ยมึงเห็นไหมล่ะ
โอ้โห เนี่ยถนนคอนกรีตธรรมดายาย
แต่มันมันมันคอนกรีตก็จริงแต่ได้เนี้ยมันลึกเข้าไปสามร้อยห้าสิบเมตรเลยเฮ้ย
ติดถนนคอนกรีตสามร้อยห้าสิบเมตรละยายเออ
เออ
โอ้โหแจมแจมแล้วอีกด้านล่ะ
ถนนนี่ อีกด้านหนึ่งเอาด้านนู้นก่อนนี่ก่อนไหม
อ่ะ
ถนนหินคลุกก่อนวะ
ฝั่งนู้นเลยนะที่ชี้เลยนะ
ติด เออแล้วก็ติดคลองชลประทานด้วย
มันเป็นหินคลุกคู่คลองชลประทานเท่ากับว่าแปลงนี้มันมีแบบทางระบายน้ำมีคลองเก็บน้ำได้
เออ เออ
โอ้โหแจ๋วแจ๋ว
ใช่
แล้วก็อีกฝั่งยาย
เอาถนนลาดยางทีเฮ้ย
ว้าวนี่
แต่มึงอย่าออกไปมากนะรถรถมันก็ มีนะเฮ้ย
ก็ระดับหนึ่งเป็นชุมชนที่น่าอยู่อีกระดับหนึ่งเนี่ยเห็นไหม
อ่ะเนี่ยเนี่ย
รถก็เนี่ยประมาณนี้เลย
เนี่ยเดี๋ยวคันนี้คันนี้เขาจะไปนี่ไงจะวิ่งออกไปสระกระโจมไง
แล้ว เออกี่กิโล
วิ่ง สระกระโจมนี่สองกิโลถ้าเป็นไอ้ถนนสามสามสามนี่ประมาณสักเกือบเกือบสามกิโลอ่ะ
อ่ามี
ปั๊มน้ำมันปตท
อ่ะคือแปลงเนี้ยออกไปปตทอ่ะว่าง่ายๆสามโล
ถามเร็วอ่ะ
ปตทใหญ่ด้วยนะยายปตทแบบใหญ่เลยนะชุมชน
เออ ไม่ต้องกลัว ยายไปเยี่ยวมาแล้ว
พักเบรกแป๊บหนึ่งชมสิ่งที่ไม่น่าสนใจสักครู่ครับ เอ่ออยู่ใกล้กับโรงเกลือ นะตลาดโรงเกลือ
เออ
รู้จักไหม
รู้
ตลาดโรงเกลือเนาะ
เออ
ประมาณนั้นอยู่ละแวกนั้นปะใช่ปะ
เราแวกไกลๆกันเนี่ย
อยู่ละแวกใกล้ๆกันเนี่ยคือเรียกได้ว่าตลาดใหญ่เอ่อตลาดดีในชุมชน
เอาง่ายๆแล้ว
ถนนสามด้าน
มึงก็ไปเช่นนี้มึงก็วิ่งไปเอา ไปสักไอ้อะไรนะสักกระโจม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เทศบาลอำเภอเนี่ยมันนี่ประมาณสองกิโลเอา
คือไอ้เส้นเนี้ยถนนลาดยางเส้นใหญ่ๆเลยคือเขาเรียกว่าไอ้แปลงเนี้ยติดสามรูปแบบเลยสามชนิดถนนเลย
เออ เออ
ว่าง่ายโอ้โหแล้วทำเลดีๆแบบนี้เนี่ยเนี่ยออกไปตรงเนี้ยเป็นถนนลาดยางตลอดนะ
ลาดยางตลอดเจ
อ่าถ้ามาจากกรุงเทพก็ลาดยางตลอดเลยว่างั้น
เออ
เนาะกรุงเทพกี่โลยาย
กรุงเทพไม่ให้เลยร้อยยี่สิบโลอ่ะ
ร้อยยี่สิบโลนะเออประมาณนั้น
เออ ก็จากตรงเนี้ยมันไปอดอนใจดีเนี่ยมันก็ไม่ถึงสิบกิโลนะ
ตัวอำเภออ๋ออันนี้มันอยู่อำเภอดอนเจดีย์
เออ
ถ้าจะไปอำเภอใหญ่ๆเลยนะที่มันมีเออมี เค เอฟ ซี มี มีเอ่องานกาชาดที่ว่าอยู่ตรงองค์เจดีย์ใหญ่
นี่ไงมาเช้าผ่านมาก็นี่เขาก็มีเห็นป่ะ ขายของก็เต็มไปหมด
ใช่ทุกๆปีจะมีงานประจำปีจะมีงานโอท็อปจะมีงานจัดเลี้ยงจะจัดที่องค์ดอนนับได้ว่าเป็นอำเภอเด่นอำเภอดังหนึ่งของสุพรรณบุรีเลย
เออ อ่ะ
ห่างจากแปลงเนี้ยเท่าไหร่
ประมาณเก้ากิโลอ่ะเลขสวยนะเหมือนราคาเดียวกันเลย <laughs> เลขเก้านี่สวยอ่ะ
เก้ากิโลเมตร เออและที่สำคัญนอกจากจะถนนดีอะไรดีแล้วนี่ยาย
อ่ะ อะไรวะ
ไฟฟ้า ไม่ใช่มีไฟฟ้าประปาครบเนี่ยอันนี้มันครบแน่นอนแต่ว่าไฟฟ้าเนี่ยคือสามเฟส
แล้วก็มี
และที่สำคัญประปาเนี่ยมีทั้ง หมู่บ้านและประปาภูมิภาคเลยยาย
สองสองแดงเอาไปเถอะ
สองเด้งเลยเนี่ยวางผ้าอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ย
อ่า
เนี่ยเราเลือกเอาเลยเท่ากับว่าแปลงเนี้ยมันจะเอาไปทำกิจการอะไรก็ก็ได้หมด
เออ
โอ้โหลงมาตามทางคอนกรีตนะยายเอ๋ย
ว่ายังไงอ่ะ
นี่มาดูป้ายก่อสร้างทำไม
ดูนี่เขาทำมาแล้วเสร็จไปแล้วนะเนี่ย
เออใช่เขาเสร็จไปแล้วนี่ไม่ต้องรอยายนู่นสุดลูกหูลูกตาไปนู่นสามร้อยสามร้อยห้าสิบเมตร
เออ สุดที่พอดีอ่ะ สุด สุดที่เราพอดี
ใช่นี่เป็นบริเวณกลางแปลงเลยครับยายผมพามาเที่ยวเขาไถพงไถพรวนดินไว้เรียบร้อยแล้ว
เขาเรียกกำจัดหญ้าไงกำจัดวัชพืชมึงก็พยายามให้เดินพายายมาตั้งแหม่งเอ้ย
ยายพาไปดูดินหน่อยเร็วอย่าเพิ่งบ่นว่าจังไหนยาย
มา เนี่ยกูเดินน่ะกระดอกกระแดกกระดอกกระแดกขาแข้งกูก็ไม่ค่อยดี
โอ้โหใจเย็น
มันก็เหมือนเหมือนกันแหละตรงไหนก็ได้เออ
เนาะ
เอา
เอ่ออันเนี้ยมัน มันมันปลูกมันป่งอะไรได้มั่งไหมเนี่ยยาย
โอ้มันเป็นดินร่วนนะเฮ้ยดินร่วนปนทรายเล็กน้อยเอาเนี่ยเนี่ยยายไม้เท้ายายนี่เนาะ
เออ
เอาเนี่ยมันเป็นดินร่วนเห็นไหมล่ะเนี่ย
อ่ามันเป็นร่วนๆอยู่
แต่ตอนนี้เขาไถกบอะไรไถ อะไรกำจัดวัชพืชมันก็ดูเป็นแปลว่ากระด้างกระด้างหน่อย
ใช่
แต่ปกติแล้วมันมันดินมันดีนะเฮ้ยดูดิหน้าดินเนี่ยเห็นไหม
อ่า
มันจะเอานวลนวลไหมเนี่ย
อันนี้คือเหมือนเขาทำนาไหม
เมื่อก่อนเนี่ยเหรอ
อ่าฮะ
ก็ปลูกไปทั่วเนี่ยมันมีอะไรล่ะ ทำนาด้วย
อ่าทำนาด้วย
แล้วก็ตอนนี้รู้สึกจะทำผักบุ้ง
เออขึ้นเต็มเลย
<laughs> ผักบุ้งมันเยอะจังเลยเออ
เนาะขึ้นเต็มเลยตอนนี้ก็พลิกหน้าดินว่างานเถอะเนาะเออพลิกหน้าดินเตรียมปลูกเอ่อพืชใหม่
เออ แล้วนี่นะเจ้าของเขาบอกว่าใครจะมาจับจองเนี่ยก็จะขุดบ่อบาดาลให้ลูกนะ
โอ้โหฟรีๆเลยนะโปรโมชั่นเลยนะสำหรับคนที่ชมคลิปนี้เลย
โปรโมชั่น เออ
เนี่ยแถมฟรีไปเลยบาดาลหนึ่งลูกจะเอาไปตั้งตรงไหนก็แล้วแต่แต่อย่าเอาไปตั้งบนถนนลาดยางก็พอแล้ว
เออ อาจารย์ มันก็ <laughs> มันจะลำบากรถลาเลยเฮ้ย
โอ้รอบๆแปลงนี่ก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่าหมดเลยยาย
ว่างเปล่า
นะนู่นนู่นนู่นระหว่างเสาไฟนู่นก็คือถนนคอนกรีตใช่ไหมยายอ่าคอนกรีตแล้วก็
อ่าคอนกรีตไปเลย
ถนนลาดยาง
อาจารย์นี่นี่เราปิกอัพวิ่งมานี่
อ่าน่ะที่รถปิกอัพวิ่งมาแล้วที่เราบอกเนาะนี่แล้วก็มาชนอีกด้านหนึ่งที่เป็นสาธารณะ
อ่า อันนี้ก็สาธารณะ
อ่าอันเนี้ยเป็นถนนหินคลุกแต่ว่ามันคู่คลองใช่ไหมยาย
คู่คลองสิ
ว่า
เออ
เหลามายาย
ตอนเนี้ยเห็นมันแห้งๆไงแต่มันก็แรงจริงตอนเนี้ย
อ่ะ ใช่
ฝนมันไม่ยอมตกเฮ้ย
คือเอาง่ายๆที่เนี้ยไม่ต้องกลัวน้ำท่วมอ่ะ
เออ
เออแปลงเนี้ยไม่มีประวัติน้ำท่วมเลย
ใช่
น้ำขาดว่างานก็สั้น
<laughs> แต่เราไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเดี๋ยวคุณพี่เขาขุดบ่อบาดาลให้ไง
ใช่นี่ไงเราถึงได้บอกว่าโปรโมชั่นพิเศษเลยสำหรับคนที่
เออ
กลัวน้ำท่วมแต่ว่าก็ไม่กลัวแต่ว่าก็กลัวแล้งด้วย
อ่ะ
เราก็พี่เจ้าของใจดี
คือ ระบบป้องกันไว้สองสองแบบเลย
จัดบาดาลให้ฟรีๆไปหนึ่งบ่อนะเราก็ถ้าเราได้มาแล้วเราก็ขุดบ่อสักบ่อหนึ่งแล้วก็บาดาลเนาะสูบใส่สูบใส่ตามระบบโซลาร์เซลล์จบ
เออ เออ เลย เออ
เนาะ
แล้วมึงลองมึงลองคำนวณดูเฮ้ยถนนด้านนู้นสามร้อยห้าสิบด้านนี้ก็ร้อยกว่าอีกด้านนู้นก็อีกร้อยหนึ่งมึงคิดดูว่ากี่เมตรเนี่ยทั้งหมดอ่ะ
เออ อ่ะ ติดถนนเกือบหกร้อยเมตรนะยาย
เออ
รวมๆเนี่ยติดถนนเกือบหกร้อยเมตร
เออ
โอ้โหดูสิแล้วระบบคือมันมีคลองระบายน้ำทิ้งอ่ะไม่ต้องห่วงว่าทางไหลน้ำทางระบายน้ำไม่มี
เออ
เนี่ยเนี่ยเราน้ำไปทิ้งตรงนี้ได้เลย
ใช่
แล้วก็นี่นี่ถนนอีกฟากหนึ่ง
อ่า
เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาด้วย
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นถนนคู่คลองใหญ่ว่างั้นเถอะยาย
เออ
ไฟฟ้ารอบด้านนะ
รอบเลยมันก็ติดทั้งไหนข้างหน้าทั้งข้าง
อ้าว ไอ ใช่ไอทั้งถนนทั้งถนนทั้งไฟฟ้าเนี่ยทั้งสองแนวเนี่ยคือเออเกือบ
สมบูรณ์
สมบูรณ์หกร้อยเมตรเนาะ
เออ
ประปาก็เลือกเอาเลยหมู่บ้าน
เลือกเอาเจาะไหนก็ได้
หมู่บ้านภูมิภาคเอาเลยไฟก็มีแล้วจะทำกิจการอะไรก็สามเฟสพร้อมเนาะจะปลูกบ้านก็ได้จะ มีกิจการก็พร้อมเลยอ่ะ
พร้อม
ใครสนใจติดต่อเจ้าของแปลงที่ดินได้โดยตรงเลยครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด สาม สาม เจ็ด แปด สี่ พี่บัณฑิตครับ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะ รู้ให้ไวดูก่อนใครอย่าลืมกด subscribe สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรที่เดียวจบครบทุกเรื่องอย่าลืมนะจ๊ะ